บทสวดธัมมจักกัปปวัตตนสูตร Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā bārāṇasiyaṃ viharati isipatane migadāye. Tatra kho bhagavā pañcavaggiye bhikkhū āmantesi. Dveme bhikkhave antā pabbajitena na sevitabbā. Yo cāyaṃ kāmesu kāmasukhallikānuyogo hīno gammo pothujjaniko anariyo anatthasañhito, yo cāyaṃ attakilamathānuyogo dukkho anariyo anatthasañhito. Ete te bhikkhave ubho ante anupagamma majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Katamā ca sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati? Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Ayaṃ kho sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhaṃ ariyasaccaṃ: jātipi dukkhā, jarāpi dukkhā, maraṇampi dukkhaṃ, sokaparidevadukkhadomanassupāyāsāpi dukkhā, appiyehi sampayogo dukkho, piyehi vippayogo dukkho, yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ, saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhasamudayo ariyasaccaṃ: yāyaṃ taṇhā ponobbhavikā nandirāgasahagatā tatra tatrābhinandinī, seyyathīdaṃ: kāmataṇhā bhavataṇhā vibhavataṇhā. Idaṃ kho pana ภิกขเวทุกขานิโรโธอริยสัจจัง โยตัสสะเยวะตัณหายะ อาเสสวิราคานิโรโธ จาโคปฏินิสโค มุตติอนารโย อิทังโคปนะภิกขเวทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังอายเมวะอริโยอัทังคิโกมาโคเสยยทิทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโต สัมมาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ อิทังโค อิทังทุกขังอริยสัจจันติเมภิกขเว ปุเพอนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิ ปัญญาอุตปาทิวิชชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิ ตังโคปนิทังทุกขังอริยสัจจัง ปริญเยยันติเมภิกขเวปุเพอนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชชาอุตปาทิ อาโลโกอุตปาทิตังโคปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญา ตันติเมภิกขเวปุเพอนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิ ปัญญาอุตปาทิวิชชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิ อิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจันติเมภิกขเว ปุเพอนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิ ปัญญาอุตปาทิวิชชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิ ตังโคปนิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจังปหาตพันติเมภิกขเว ปุเพอนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิตังโคปนิทังทุกขสมุทโย อริยสัจจังปหินันติเมภิกขเวปุเพอนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิ อิทังทุกขานิโรโธ อริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิ ตังโคปนิทังทุกขานิโรโธ อริยสัจจัง สัจฉิกาตพันติเมภิกขเว ปุเพอนุสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิ ตังโคปนิทังทุกขานิโรโทอริยสัจจัง สัจฉิกาตันติเมภิกขเวปุเพอนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิ อิทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทา อริยสัจจันติเมภิกขเว ปุเพอนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิ ญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิ ตังโคปนิทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทา อริยสัจจังภาเวตปันติเมภิกขเว ปุเพอนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิ ตังโคปนิทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาวิตันติเมภิกขเว ปุเพอนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิ วิชชาอุตปาทิ ปัญญาอุตปาทิวิชชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิ ยาวะกีวันจะเมภิกขเว อิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัต ตังทวาทสาการัง ยถาภูตังญาณทัสสนังนะสุวิสุทธังอโหสิ เนวตาวหังภิกขเวสเทวเกโลเกสมารเกสพรหมเก สัสสะมนาพรามณิยาปชายะสเทวมนุสายะ อนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิง ยะโตจักโคเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุ เอวันติปวิ ปริวัต ตัง ทวาทสาการังยถาภูตังญาณทัสสนัง สุวิสุทธังอโหสิ อัฏฐาหังภิกขเวสเทวเกโรเกสมาระเกสพัมมะเก สัสสมณพรามานิยาปชายะสเทวมนุสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิง ญาณัญจะปนะเม ทัสสนัง อุทปาทิ อกุปปาเมวิมุตติ อายะมันติมาชาตินัตถิ ธานิ ปุณพโวติ อิทธมโวจะภควา อัตตมนา ปัญจวัคคียาภิกขุภควโต ภาสิตังอภินันทุง อิมัสมินจะปนเวยาการ นัสมิง พัญญมาเนอายสมโต โกนทัญญัสสะ วิรชังวีตมะลังธัมมจักขุงอุทปาทิยังกินจิสมุทยธัมมังสัพพันตังนิโรธธัมมันติ ปวัตติเต จะภควตาธัมมจักเกภุมเมเทวาสัทธมนุสสาเวสุงเอตัมภควตาภาราณสิยังอิติปตเนมิคทาเยอนุตตรัง ธัมมจักกังปวัตติตังอปติวัตติยังสมเนวนาธัมมเนนวา เทเวนวามาเรนวาพรัมมุนาวา เกนะจิวาโลกัสมินตุ ภุมานังเทวานังสัทธังสุตวา จตุมหาราชิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงจตุมหาราชิกานังเทวานังสัทธังสุตวา ตาวติงสาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง ตาวติงสานังเทวานังสัทธังสุตวา ยามาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงยามานังเทวานังสัทธังสุตวา ตุสิตาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง ตุสิตานังเทวานังสัทธังสุตวานิมมานรตีเทวาสัทธมนุสสาเวสุงนิมมานรตีนังเทวานังสัทธังสุตวาปรนิมิตสาวตี เทวาสัทธมนุสสาเวสุงปรนิมิตวสาวัตตินังเทวานังสัทธังสุตวาธัมมกายิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงเอตัมภควตาภาราณสิยังอิติปตเนมิคทาเย อนุตตรังธัมมจักกังปวัตติตัง อปติวัตติยังสมเน นวาธัมมเนนวาเทเวนวา มาเรนวาพรามุนาวาเกนะ จิวาโลกัสมินติอิตินาเตนะ คะเนนะเตนะมุหุตเตนะยาวะพัมมโลกา สัทโทอภุคัตคัจฉิอายัญจะ ทัสสาหัสสีโลกธาตุสังกปิ สัมปกัมปิสัมปเวทิอัปปมาโน จะโอราโร โอภาโสโลเกปาตุระโหสิ อติกัมเมวะเทวานังเทวานุภาวังอัทโคภควาอุทานังอุทาเนสิ อัญญาสิวัตโพโกนทัญโย อัญญาสิวเตโพโกนทัญโยติ อิติหิหังอายัสสมโตโกนทัญญัสสะ อัญญาโกนทัญโยเตวนะ เตวนามังอโหสีติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติสวะคาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโกอาการิโกเอหิปัสสิโกปนยิโก <coughs> ปัจจตังเวทิตโพญโยหิติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยาติทังจตาริปุริสายุคานิ อัตตปุริสปุคลาเอสภควโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชริกรณิโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสติ จินดามณีปิยังมันดังยะสังทาสังโกนังอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปะภูตัญจมหาราชาตวังมังโปสัน สัตถุโนทีปังกาเรเทโวสุโป เสธิกินจิเทโวเยสโกปัจชัง ทัสมิงกินเนวา ทัตตาปิยังกันตังสารีปุตโตภวันตุเม สิทธิลาภังชนานาเยมณีจินดาปิยังจะ ทนังสัพเพชนาพาหูชนาปิยังมะมะ สกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรัง หิตังเทวมนุสสานัง พุทธเตเชนะโสตินา นัสสันตุปัทวาสพเพทุกขาวุปสเมนตุเต สกตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวรัง ปริราหูปัสสมนังธรรมเตเชนะโสตินานัสสันตุปัทวาสพเพพยาวุปัสเมนตุเต สกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวรัง อาหุเนยังปาหุเนยัง สังฆเตเชนะโสตินานัสสันตุปัทวาสพเพโรกะ โรคาวุปสเมนตุเต อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัพพโนสุขโต โลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาเตสวากาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอาการิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโก ปัจจตังเวทิตโพวิญญูหิติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทังจตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคละเอสภควโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโย ทักขิเนยโยอัญชริกรณิโยอนุตตรังปุญญเกตังโลกัสสติ จินดามณีปิยังมันดัง ยะสังทาสังโกนังอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปะโพตัญจามหาราชาตวังมังโปสัตตุโนทีปังคาเรเทโวสุโปเสธิจินเจ เทโวเยสโกปัจชังทัสมิงกินเนวาทัตตาปิยังกันตังสริปุตโตภวันตุเม สิทธิลาภังชนานะเยมณีจินดาปิยังจะ ทานังสพเพชนาพหุชนาปิยังมะมะ สกตวาพุทธพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรัง หิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสตินานัสสันตุปัทวาสพเพทุกขาวุปสเมนตุเต สกตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวรัง ปริราหูปัสสมนังธรรมเตเชนะโสตินานัสสันตุปัทวาสพเพ พยาวุปสเมนตุเตสกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวรัง อาหุเนยังปาหุเนยัง สังคเตเชนะโสตินานัสสันตุปัทวาสพเพ โรคาวุปสเมนตุเต อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอาการิโกเอหิปัสสิโก โอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวิญญูหิติสุปฏิปันโนภควโต สาวกสังโฆ อุชุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ญายะปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สามีจิปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยะทิทัง จัตตาริปุริสายุคานิอัฏฐะปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโต สาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโย อัญชริกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ จินนามณีปิยังมันดังยสังทาสังโฆนังอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปะโพตัญจะมหาราชา ตวังมังโปสตุโนทีปังกะเรเทโวสุโปเสทีจินจิเทโวเยสโกปัจฉังทัสมิงกิเนวา ทัตตาปิยังกันตังสริปุตโตภวันตุเม สิทธิลาภังชนานะเยมณีจินดาปิยังจะทนังสัพเพชนาพหูชนาปิยังมามะ สกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรังหิตังเทวมนุสสานัง พุทธเตเชนะโสตินานาสันตุปทวาสัพเพ ทุกขาวุปสเมนตุเตสกตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวรัง ปริราหุปสมนัง ธรรมเตเชนะโสทินานัสสันตุปทวาสพเพพยาวุปสเมนตุเต สกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวรังอาหุเนยังปาหุเนยังสังคเตเชนะโสทินานัสสันตุปทวาสพเพโรกา โรคาวุปสเมนตุเต สาธุ